อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วนะคะ ในสองเมโลดผ้าแสบคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้โรสิพามากิน แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ค่ะ หรือว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะอย่าเว้าหลายยายห่างค่ะ มากินแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้นำกันค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ มาสดหนมฮ้อนฮ้อนๆนำกันค่ะ บ่ฮ้อนบ่ได้หรอค่ะ ข้าจะตั้งกล้องพี่น้อง อืม ใส่ลูกโดดน้ำค่ะ เห็นคลิปได้คลิปได้ถ้าเจ้าก็กินแต่แกงเห็ดเห็ดละโงกไหมพี่น้อง โลกก็มีแต่เห็ดเผาะก็กินแกงเห็ดเผาะก็ได้เนาะค่ะเนาะเห็ดคือกันแล้วเนาะค่ะ อืม ลูกโดด สอนทองคำค่ะ สอนทองคำคู่ใจ <laughs> หน่อไม้ค่ะ มาค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ เผ็ดลูกโดดค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิลาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะถ้าหากรสกินบ่สุภาพหรือว่าผิดพลาดตรงใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนในตรงนี้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ